ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมเช่นเคยนะกับปอนเกมเมอร์นะฮะ วันนี้ผมจะมาแจกซีดที่หมู่บ้านใหญ่มากนะครับ เดี๋ยว คุณผู้ชมมาดูก่อนเลยครับผมจะให้ดูซีดนะฮะ แล้วก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเวอร์ชัน 1.0.5 นะครับ นะครับนี่ดีมาก นี่ครับซีนะครับ นี่ครับตามผมเลยเนี่ยมันจะมี ถ้าใครไม่ทันก็กด stop แล้วก็ดูได้นะครับ ก็คือ 1388582293 นะครับ มา play กันเลย เอาแป๊บนึงนะ ผมก็จะขอตัดทีไปตอนเสร็จแล้วกันนะครับ เอาละครับ ก็มาเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าสมมติคุณผู้ชมไปเกิดที่อื่นก็สมมติมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ คุณก็หันมาอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ หันมานะ นี่ครับ นี่ครับหมู่บ้านนะครับ โคตรใหญ่นะฮะ หรือว่าคุณจะเกิดฝั่งนู้นก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่บางคนก็ไม่เหมือนกันนะ นี่ครับ
ข้าวยังก่อน
กินแล้ว
ฮะ
ยัง
เรียกมันหน่อย เออพอหาแว่นวาง
เนี่ย
ตัดผมนี่
พ่อไปตัดที่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยวไปตรงข้าม ไม่รู้ร้านก็เปิดแล้ว
นี่นะฮะ นี่ก็หมู่บ้านเลยนะฮะ นี่ครับ หมู่บ้านของเรา โคตรใหญ่นะ โคตรใหญ่บอกเลย
ข้าวยังพี่น้อง
ไม่หิวอ่ะ
อ้าวข้าวตามาแล้ว
กินอะไร
ใช่ น้องกินข้าวมาเลย รอตังค์ไปแล้ว
ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ